วัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้ หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยแปดสิบหก ของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาทั้งหมด ห้าสิบ รายการนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ปิดคู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ ก็ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สอง เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์ละสองร้อยบาททุกรายการนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้หน้าอกเป็นร่องมีคราบรักนะคะ แล้วก็เนื้อผิวแตกลายงานะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ ด้านหลังเป็นพญาครุฑนะคะ องค์นี้ รายการที่ห้านะคะ ด้านหลังเป็นภาษาจีนนะคะ รายการที่หกนะคะ พระสมเด็จโตนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ พระสมเด็จมีคราบรักปิดทองนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีมวลสารนะคะโรยอยู่ด้านบนแบบนี้เลยนะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังมีโค้ดภาษาจีนนะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะคะ องค์นี้มีรอยฝังมวลสารนะคะ ที่หน้าอกนะคะ <coughs> เป็นรายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ สมเด็จเจ้าพระโคะนะคะ วัดพระโคจังหวัดสงขลา รายการที่สิบสองนะคะ เป็นหนุมานนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ พระสมเด็จโรยผงตะไบทองนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังเป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เหรียญเจ้าสัวนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ เหรียญนี้ รายการที่สิบแปดนะคะ เหรียญอาจารย์นอปีสองห้าหนึ่งสามนะคะ <coughs> รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังมีตาสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็เป็นเหมือนตัวยันอักขระนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ อายุครบแปดรอบหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระ รอดนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ อันนี้น้องก็ไม่ทราบชื่อพระเหมือนกันนะคะ เป็นเหมือนพระสมเด็จนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ปีสองห้าศูนย์สามนะคะ ด้านหลัง <coughs> ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญพระครูรุ่งวัดท่ากระบือนะคะ ปีสองสี่แปดสี่ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเสารุ่นสองนะคะ หลังนะคะ เป็นเจ้าพ่อพระวอนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นหนุมานนะคะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ดนะคะ น่าจะเป็นพระอาจารย์ต้อมนะคะ เสือนอนกิน รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นพระนางพญานะคะ ยี่สิบเก้านะคะ หลวงพ่อแก้วเกสาโร พระปิดตานะคะ ด้านหลังเป็นตัวยันอักขระนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นหลวงพ่อคูณนะคะ ชื่อ ปีพศสองห้าสามหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ ที่ระลึกในวันเกิดนะคะ รายการที่สามสิบ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อผิวแตกรายงานสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นเหรียญครูบาดวงดีนะคะ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ เหรียญดวงดีนะคะ ครูบาดวงดี เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ กับหลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังเป็น เขาเรียกว่า สถูป หลวงพ่อทวดนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ปีสองสี่หกเก้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นพระกล่องไม้ขีดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ เป็นรูปทรงเหมือนกล่องไม้ขีดนะคะ หลวงปู่ทวดสองหน้านะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นพญาเต่าเรือนนะคะ รุ่นปลดหนี้นะคะ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นพระรูปทรงใบโพธิ์นะคะ องค์นี้ปีสองห้าศูนย์ศูนย์นะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ ที่ระลึกอายุครบแปดรอบหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อผิวสวยๆเลยนะคะ องค์นี้ รายการที่สี่สิบสามนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังมีรอยโรยมวลสารนะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ เป็นคุณแม่บุญเรือนนะคะ รายการที่สี่สิบหกนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ เลขโค้ดห้าศูนย์นะคะ ด้านหลังเขียนไตรมาสหนึ่งแปดนะคะ หลวงปู่ทิม รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคนะคะ ยกช่อฟ้าสาราวัดเดิมบางนะคะ ด้านหลังมียันตุ๊กตานะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบแปดนะคะ เหรียญเสมาหลวงปู่หมุนนะคะ วัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ปีสองห้าห้า สองห้าสี่สามนะคะ <coughs> รายการที่สี่สิบเก้านะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ทรงเหมือนเชือกถักนะองค์นี้ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ห้าสิบนะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก็ถ้าดูไม่ทันหรือยังไงนะคะ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แอดไลน์มาได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ สวัสดีค่ะ